สองหนึ่งหน้าบ้านเองอีกตัวหนึ่งยิงอยู่ไม่ใช่หรือเปล่าวะโอ้ เอามาอีกตาเองเองเองเปิดแชทโลกที่เปิดแชทโลกดิ
อ่าโอเคพี่
เราต้องการพลเสบียงอีกหนึ่งท่านนี่คิดดูนะขนาดออกมาสามไม่ยังที่สองอะไอ้ถ้ามาสี่อะที่หนึ่งดิ หรอพูดได้ไหมเนี่ยสวัสดีครับ
แล้ว
เดี๋ยวครับ
พร้อมลั่นไหมครับลงพีคลั่นลั่น
พร้อมครับ
จัด
ตัว
พร้อมมากครับตอนเนี้ย
ไป
โอ้ยเดือด
อยากจะลั่นอยากจะเสือดสายอยากจะเสือด
อ่าเชือดนะเชียบ มีเชียบเนาะ มีเชียบ
อะไรวะเนี่ย
แน่ดิเคเอเตอร์สีแดงผมก็ฆ่ามาแล้ว
อืม นี่ผมมันมันมันเกินเกินจะควบคุมแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยฟังนะฟังนะที่เดิมเจอหมดที่เดิมเจอหมดนะห้องขวานะเอาลั่นนะเว้ยใครช้าไม่ได้เล่นแน่ไม่ได้ลั่นด้วย สองตีตานี้น้อยกว่าตีน้อยกว่าตาเมื่อกี้
นี่ไงที่ในทีม
บอยหลังมา ว้าว
เจ็บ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 ไอ้เหี้ยเนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บดาวเจ็บดาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังระวังสองตัวสองตัวโอ้ยสองตัวสองตัว
โอ้ตัวมันดาว
มีสองตัวมีสองตัวสวยสวย
ไอ้
โดนดักเหลี่ยมไง
เล็กตรงผมโดโดนลุมว่ะพี่สองตัว
กัด
ชุบได้ครับชุบครับชุบได้ครับ
เอา เอาคืนที่พวกไก่เจ๊ อ้าวสวยพี่ใหญ่เลย
มามา
สับ
Double kill.
โอ้ยเหี้ย
ไปพี่เหลือพี่คนเดียวแล้ว
จะได้ลั่นไหมเนี่ย จะได้ลั่นไหมเนี่ย
ไปลั่นเลย
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยพี่ว่ามันมันไม่ใช่อ่ะพี่ไม่ไม่ได้โหลด map อื่นไว้เดี๋ยวพี่โหลด
อุ้ย
map แป๊บนึง
เออโอ้ที่พลาดเมื่อกี้พลาด
โอ้แม่งเอ้ยโดนน่ะ
พลาด ไม่เท่าไหร่หรอกตีเมื่อกี้
จริงว่างั้นแน่
ถ้าเรามีปืนเมื่อกี้นะตีมันระเบิดระเบ้อไปแล้ว
โอ้ไปนะเร็วอะไรแบบเดิมอีกแกย้ำนะย้ำเราย้ำย้ำคือเองจะอยู่ที่ไหนก็ได้แต่พี่จะอยู่ที่นั่นเสมออะ
อุ้ย นี่แหละพี่ชายผม
ครับน้องชายพี่
โอ้โห
สวยครับน้องชายน้องชายเล็ก
โคตรโหดเลยวะเฮ้ย น้องชายเล็ก
ใช่
น้องชายเล็ก
ไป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 บีมาสกิบีมาสกิบีมาสกิเนี่ยนะ
พี่รถไฟมารถไฟมา
รถไฟทำไมอ่ะไม่ต้องไปหรอกไม่ดีหรอกไปทำไมอ่ะแม่งรถตู้จับเด็กหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ย
โทษทีพี่
หน้าหน้าตัวพี่เบอร์หนึ่งหน้า
ว่าเยอะอะเยอะ
พี่ไหวอยู่แล้วพี่ชาย
ครับน้องชายพี่
ในบ้านพี่ในบ้านในบ้านในบ้าน
หลัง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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยพี่โดนลุมเหรอวะเพื่อนโดนเพื่อนโดนเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
แย่แล้ว
สวย สวยฮิกวง
โอ้ ย
สวย
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้โห
โอ้ย
สวย
สวยสวยสวย
สวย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 
ชุบแล้ว
ไปไปไปตู้เลยไปตู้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 
ตู้
ตู้เข้าตู้เข้าตู้ด่วนด่วนด่วน
ไปตู้
ตู้ตู้ตู้ไปตู้ไปตู้ด่วนเลย
ไปตู้สิ
ตู้
แล้วพี่
ตัวทำเกมอีกสองคนรออยู่ตัวทำเกมอีกสองคนรออยู่เดี๋ยวพี่ชายกลางไปหาคนก่อนนะอุ้ยมันตุยกันอะไรกันวะ
จริงครับ
รถไฟเหรอไม่ใช่
มันกลัวเราหรือเปล่ามันกลัวเรา
มั้ง
หึมังหึ
มัง มัง
อืม
มั่นใจ
มัง
ใช่ครับ
อืมมังกี้
<laughs> มึงบ้าปะเนี่ยเว้ย
อ่าพี่
กูโดนสองหนึ่งเฉยเลยเอาไม่ยุ่ยกันเรา
อ้ายอ้ายเจ็บดาว
ชุบได้ขึ้นขึ้นมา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 อย่ามาซ้ำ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 
ดาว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 
ไอ้บออะไรไอ้บอไอ้ลูกเดียวไอ้โง่ นา
ดาวดาว
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
แปดเอแปดเอ
สวยสวย สวยมากสวยมากเลยไหวเลยตอนเนี้ยพี่พูดเลยนะแม่งของเราฟูเห็นปะเราตายต้นเกมก็จริงแต่ทำไมอะปาฏิหาริย์ไง
เออปฏิหารย์มีจริงไง
พี่พูดจริงนะแม่งแบบ
ในช้อมเลยในช้อมเลย
แบบบ้าตอนเนี้ยคือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ insane อะ เจ็บ ระบม
เลย เฮ้ยมันขี่รถไปมันขี่รถไป
ยับ
เจ็บคนคนขับรถเจ็บ
อุกกาอุกกา
เจ็บมาก
สองตัว
นาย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 วะ
ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง
นายนายดาวยังดาวแล้ว
หมดเลยหมดเลย
หมดเลยเหรอ
ฟ้าสว่างฟ้าสว่าง
ผมเจอแล้วผมเจอแล้วพี่
หน้าพี่สองตัว
เฮ้ยผมมีที่เนี่ยเฮ้ย
แตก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 แล้ว
เฮ้ยยิงไม่โดนอ่ะ
เจ็บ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 
ไกลๆพี่ไกล
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน เก่งเนาะ
ครบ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 เออหลังหลัง
เฮ้ยมันเจ็บว่ะ
เออ
ระวังเด้อระวังเด้อ
อยู่บนอยู่บนอ่ะโอ้
โอ้หลังอ่ะข้างบน
เจ็บมาก
บนบนบน
รู้พี่ไหว
ระทวยระทวย
พี่ไหวพี่ชาย ก็ก็ก็
โอ๊ย
ไอโอ้ยโอ้ย
มึงโอ้ยจังละวะเป็นอะไร
ผมโดนพี่ผมโดน
พี่กระโดดพี่เจ็บตรงหัวใจเนี่ยนะโมพุทธายะ
อ้าวอ้าว อ้าว
โอ้แม่งแข็มจัดอะน้อง
โอ้ มันหล่อยผมอ่ะ
โอ้น้ำผ่าน
มันยิงหลังผมอ่ะโอ้เจ็บแรงโอ
เออก็กูมาอยู่เนี่ย้ใจเย็นใจเย็นสิใจเย็นใจเย็น หายใจเข้าใจออกอ่ะลมหายใจเข้าลมหายใจออกดังดอกไม้บะโอ้ยไอ้เวน จุบกู จุบกู
จบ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 
จุบจุบเร็วสิกูไอ้ทำไมกลัวช้าล่ะครับสวยมากกูให้รู้นะว่าใครอ่ะสวยมาก
เอ้ย สวยสวยสวย
สวยเลยเหรอมึงไม่ได้เกิด
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
โอเค
ได้
โอเคโอเค โอเคได้เลยได้เลยได้เลยบนหัวพี่เต็มเลยว่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มาพี่หน่อยมาพี่หน่อย
มาแล้วพี่มาแล้ว
พี่จ่าหนูจีแตกครับพี่
อ้า
เย้
ช่วยพี่ด้วย
ปล่อยมาพี่ปล่อยมาปล่อยมา
อ้าว
ช่วยพี่ด้วย
ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้วผมมาแล้ว ไหนพี่ไหนไหนไหน
โอ้ยแม่งเยอะจังวะ
สวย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 
สวยมากสวยมากสวยมากโอ้ไม่มีใครรู้
พี่ทุกคุณอยู่กับผมพี่ทุกคุณอยู่กับผม
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าสั่นสิ
ขึ้นมาขึ้นมา
พี่พี่บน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 
ไม่มีใครทำร้ายเราได้นอกจากตัวเราเองไปไปไป
มาแล้ว
ไป
สวย
พี่บอกแล้ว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 
ดีดไปดีดไปดีดไป
มา
พี่ผมจะตาย
เฮ้ย
เจ็บเจ็บสวย โอ้ผมจะตายพี่
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
เหี้ย
กล้วยกล้วยพี่ชุบกล้วยน้องรัก
ดาวดาวดาว
สบายสบายมากสบายมากกล้วย
พี่สนามยิงเป้าหมดพี่ทีหนึ่งมาแล้วพี่สนามยิงเป้าหมดพี่ดักเลย
มันอยู่แล้ว
โอ๊ย
มันจะเข้าตู้ชุบมันจะเข้าตู้ชุบมันจะเข้าตู้ชุบ
อย่าอย่าอย่าไม่เข้า
เอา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  เฮ้ยมันมันไปโรงพยาบาลแล้วมันไปหลังโรงพยาบาลแล้วมันไปหลังโรงพยาบาล ไหน
พี่มาอยู่บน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 
ไหน บอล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 ดับเบิลดับบัม
พี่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 เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยเฮ้ยผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ ผีเสื้อ หมดไอ้เหี้ย
สวย
สวย
กูเกือบอู้
เฮ้ยเฮ้ยลิงลิงหลุดกองแม่งลิงหลุดกอง
ไหนวะไหนวะตัวท้ายวะ
ในในในตู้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 ทรมาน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 
เย้ทำไมเลยอ่ะ
โง่
สวยมากวินกวยแพทริก
ตาย
พี่พูดคำเดียวเลยว่าอันตรายถ้าเรารวมกันแบบนี้อีกอันตราย
ตายน้องชาย
dangerous
รวมกันมันกว่า
จริง
อ่า
มึงอ้าอะไร
มันกลัว มันกลัวนะครับ